ครับผมวันนี้ก็จะมาความรู้ครับเกี่ยวกับสาย boost ที่ชอบ boost ครับผมครับอันตรายครับสาย boost ของเราครับ boost ปุ๊บมีสิทธิ์ดอกขาดแน่นอนครับสำหรับสาย boost มาชมกันครับ ความถี่ต้องห้ามเวลาที่เราห้าม boost มีอะไรบ้างครับผมครับมาชมกันครับสำหรับ mix ตัวนี้ครับผมครับ ในทางที่ดีนะครับผมครับการ mix เสียงครับนี่จะแฟดไว้ทั้งหมดเห็นไหมผมเปิดทุกคลิป ผมจะแฟดทั้งหมดอันนี้ก็แฟดอันนี้ก็แฟดครับผมแฟดทุกอย่างครับผมครับเปิดแฟดเพื่ออะไรครับผมครับสำหรับคนที่มือใหม่ครับอย่าเพิ่งปรับอะไรครับฟังเสียงก่อน ฟังโทนก่อนว่ามันออกแนวไหนครับผมครับสมมติฟังแล้ว โอ้เบสเบา คนทั่วไปทำอะไรครับ boost เบสปื๊ด boost เบสขึ้นครับแล้วก็ boost ช่อง mix ขึ้นครับอันนี้ถือว่าผิดวิธีนะครับผมครับการปรับที่ถูกวิธีก็คือครับ เสียงเบสแรงใช่ไหมล่ะครับ เราก็แค่ครับ ลดกลางแหลมลงครับนี่ลดกลางแหลมลงครับนี่ลดช่องนี้กลางแหลมลงเหมือนกันครับนี่เสียงเบสก็โด่งมาแรงแล้วครับอีกหนึ่งจุดที่ทุกคนเข้าใจผิดเบสเบาต้อง boost เบสนี่เข้าใจผิดอีกหนึ่งจุดทีนี้อีกหนึ่งจุดล่ะเปิดแล้วเฮ้ยเบสแรงเบสแรงกว่ากลางทำยังไง บางคนก็โอ้โหครับนี่ผมบอกเลย boost กลางแหลมเร่งกลางแหลมขึ้นครับนี่ครับ ได้ความแรงมาจริงครับแต่แลกมาด้วยลำโพงที่ทำงานผิดที่สองแล้วก็ไม่ชอบหอนครับถ้าเรา boost กลางแหลมเยอะเกินไปครับในทางที่ดีที่ถูกต้องเราก็แค่ลด อี คิว ลงครับแฟต ลดเบสลงเห็นไหมครับลดเบส อี คิว เบสลงนิดหน่อยนี่ครับกลางก็ได้ความชัดได้มิติมาแล้วสำหรับชุดนี้ครับผมครับในทางวิธีถูกวิธีครับควรใช้เพลงที่ แฟตครับผมครับเช่นครับเพลง master ครับผมเพลงที่มาจากค่ายครับอย่าเพิ่งเปิดเพลงเล่นสดถ้าเรายังไม่รู้โทนครับคือโทนเครื่องเป็นตัวที่สำคัญที่สุดครับผมครับถ้าเราปรับโทนได้แล้วเบสกลางแหลมดัง linear กันแล้วครับสามารถเปิดเพลงแนวใดก็ได้ครับผมนั่นแหละคือเสียงที่แท้จริงของตู้ของเราครับผมครับเพลงแฟตคือเพลงเลยครับเราต้องหาเพลงที่เชื่อถือได้ครับจากค่ายชั้นนำครับผมครับลองดูลองเปิดดูครับแต่ส่วนมากผมก็นะครับพิมพ์ง่ายๆครับ YouTube ลองเครื่องเสียงครับนี่กดเข้าไปเลยครับเจ้านี้ก็จะมีหลายตัวครับเราก็เลื่อนดูครับว่าเนี่ยเราจะฟังดีครับเนี่ยผมเปิดนี้ดูก่อนว่าฟังได้หรือเปล่า นี่ครับสำหรับผมก็เปิดประมาณเพลงนี้หลักๆครับไหมครับเนี่ยครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ demo sound สำหรับเครื่องเสียงครับผม ครับเราต้องเปิดลองก่อนว่าเป็นยังไงเสียงเราเป็นยังไงโอเคไหมอย่าเพิ่งเปิดเพลงที่เล่นสดครับผมเพราะว่าเล่นสดยังไงเบสแรงกันแล้วเรามาทำโทนก่อนโทนตู้เราก่อนว่ามันมาครบทุกความถี่ไหมเบสมาพอดีไหมกลางมาพอดีไหมแหลมมาพอดีไหมค่อยปรับ อี คิว ปรับอะไรครับผมครับหลักๆครับ แฟดไว้ก่อนห้ามไปทำอะไรครับถ้ามีการปรับ อี คิว ปรับแดง อี คิว ปุ๊บ มีปัญหาต่อเสียงแน่นอนครับทำให้อุปกรณ์ของเราไม่ทนหรือพังง่ายแน่นอนครับทำให้อุปกรณ์ขาดอีกนี่ครับ นี่แหละตัวนี้แหละจะขาดก่อนเพื่ออันดับหนึ่งแหลมอันดับสองกลางครับผมอันดับสามเบสครับจะไล่ขาดครับผมครับถ้าไม่อยากโดนเมียบ่นห้าม boost บ่อยครับผมฟังแบบดีเนี่ยดีกว่าหา sound ดีเปิดตอนแรกเพื่อให้ sound มีคุณภาพครับผมจะประมาณนี้สำหรับการ สำหรับสาย boost ต้องระมัดระวัง